บัดเน ชื่นฟังเรื่องมหาเวชชาดู ฉันสิบัญญายุกเทศนาจาสอน เป็นคำก่อนอีสานแหลกกระแสเสียงสันสีฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้เห็นตอง ขอเชิญพวกพี่น้องพ่อและแม่สาธุชนเมื่อทุกคนที่มาฟังให้จื้อจำเอาไว้ ตอนพระโพธิญาณไทยของเอาเสวยชาติเป็นมหาพระเวทานได้ท่านสั่งเตียงกุศล บารมีเลื่อนล้นเต็มเปี่ยมได้บำเพ็ญนับมาเป็นแนวทางให้ย่างตามงามล้น จังว่าคนกระไดงูกระทำตามนั้นของเหตุควรล้ำลึกเงือกไว้คนนั้นประเสริฐหลาย นี่หากเป็นชาติไทยที่ยิ่งใหญ่พูนที่สาทัดมาเป็นหลวงพระพุทธโคดมเจ้า ฉันสินำมาเว้าจับสำเนาเงินก่อนคติธรรมแทรกซ้อนที่พอได้ใจตอง ขอเชิญชวนพี่น้องพ่อและแม่สามทุกชนฟังเอาเถิดที่เกิดผลประโยชน์มีคุณเพิ่ม นะ ขาดสะพรคือกันลืมประเดิมมาให้มันมวนสิบสามกันทวงทวนจังจบมวนภาคเสียง ท่านคาถาตลอดเกียงสมบูรณ์แบบเทศนาอาตมา สิไขก่อนเทศละครโยนอม สาธุชนที่มาลองสนาเสียงคู่สุทานบรรณาการฝากตอน เป็นของตอน เลี้ยงนิทานในฟังพร พอ เมียอยู่ โอ้ย โอ้ยโอ้ ในตอนนี้ขันเข้ามาเก้าตั้งกระแสเรื่องนั้นคำก่อนทัศพรกันกุกยกประเดิมดาสอน ตามคำสอนชาดุกแหลกระแสธรรมลำคาเก่าถึงนักเทพฟ้าผู้เมียเงาท่านพระยินนะพุทธเดนังในสิ้นนั้นบุญเก่าที่ทำมา โอ้ยที่ได้ลาปังป่าจากสวรรค์เวียงแก้ว นางได้เบิดบุญแล้วก็จำใจสิได้ห่างสิได้ไล่ลาข้างลาลางคู่สุเนียว อยู่บ่ได้อีกแล้วจึงเอื้อนเอวขอพรเป็นสิบตอนพระพรทิพย์จากพระเอ็นนั้นวันอาย ขอเด็งนั้นยามเมื่อนางนกใหญ่ลุงไปมนุษย์โลกคอยโชคลิงล้นได้ไปสนเพึงพยาม เป็นธิราเจ้าฟ้าสนุกก็กองกุศลบำเพ็ญตนให้ปรากฏประโยชน์ผลให้คนยอม ข้อที่สองงามเยี่ยมดวงตานิละเนตรคือรังตาลูกเนื้ออย่าขาวคนคุณมัว บัดนางลิงเลียมไผ่มองไงมิงเมื่อยถึงมาถึงอยากได้ดอกแลแล้วเปิดปอปีนขอสำนั้นคอยคิ้วขาดโค้งเหมือนดังนั้นขันสอนคุณตางอนงามลับเลือดปีไรบัดเลียเยี่ยมบัดเขียมชายตาสิงลิงน้ำเงียหักคองีคิ้วต่อแต่ละครั้งพออยากลมเท้าตาย ขอสีนั้นยามขวิโยกใหญ่นั้นตายจากเมืองเมียนไปเกิดแดนเมืองมนุษย์ให้ซื้อพุทธดีนี้ถึงโลกเกียนแต่ดอกเมืองใดก็ตามสร้างพุทธดีนั้นซื้อนี่อย่ามีให้เปลี่ยนแปลง ขอหานั้นขอให้รู้ที่แม่เกิดราชบุตรตา ผู้ที่มีบุญพลาดอกลื่นคนทั้งคายหากต่อไปถึงตายโพธิญาณลำคาเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าพวงเอาให้ใครควรขอหกน้ำวรไก่เลือดตวนสมส่วนมาส่งคำชวีวันดูสวยดังบ่มีมันทอง อย่าคือหญิงในห้องโลกาพื้นแผ่นอยู่ในแดนโลกใต้ให้เหลือแท้แต่พระนางขอจิตนั้นสองพันสวยสลางปุ่นเปรียบจมท้องท่านทั้งสองดูเต็มนั้นตึงตึงงามเยี่ยมเทียมนางสาวสวรรค์ฟ้าถึงชนะกายายอนชูสลอนเต็งเต่ายามเท่ากายางาน ข้อแปดนั้นเกสารังศาสตร์อ่านประดูปีคุ้มมาลาแก่ไก่มากระลำดีงอกยาเส้นฟังใดขอให้ดูดีด้วยสวยเป็นธรรมชาติคือรังว่าแต่งแต้มงามโกก็ผู้ใด ข้อเก้านั้นสังขารโลกใจหากบ่เที่ยงกี่ร่างการจงบานด้านไกลนั้นในของงามน้ำเฟืองผิวขาวเหลืองนวลเนื้อให้สวยงามตามเก่าชากันก็อย่าเศร้าไก่ร้องให้พองใส ขอจิตนั้นขอให้เป็นเอกลักษณ์ได้ปัญญาหรือสมองดีไผผู้มีขอนั้นผูกพันทนังลางขอให้ปัญญาน้องต้องตามได้หูห้องโปรดป้องแค่ให้ใครได้ออกปล่อยไป ในตอนนั้นองค์อินทาธิราชไทยเลยประสาทพร้อมที่สิบประการที่นั่งขอสู่สู่แนวประทานศีลพอพระเอ็นประทานลาจูบคาถาสิบเก้าทอนพุทธพรตลอดแล้วกันมีดอกบัวหลาย จังว่าปุงน้องอายขอเมียต้องเตือนว่าเรือเมียเรือนึกถึงสิ่งถึงพานที่ทานเท้าลูกไว้ผลทางใจนั้นมีบอกขอเชิญเจ้าต้องอ่านกันทำทางเย็ดให้เปลื่อมนอนเยี่ยมยิ้มละไม่ สังเกตเบื้องนั้นก็ได้ยามเจ้าแบ่งทางของใจสิใส่ห้องห้องอิ่มอิ่มก็เสียมสารทานยามใดก็ใจพ่องมาคูณบุญใหญ่ทาไม่เพิ่นก็เอิญเชิญเจ้าให้มันคอย สั่งสมไปที่ละน้อยเพื่อละน้อยสิเป็นลายบัดยามตายสิเป็นทุนในเพื่องบุญพาล้นตายสุขคนบ่คงอย่างไผสิยังคำป่าอยู่สาธุผู้ลูกวางบ่มีบ่มดอกบอนตาย เจ้าว่าบอนสิใหญ่ไปสู่ภูมิสถานแล้วแต่การไผมันสิแต่งกันดีให้ไผได้ทำบุญไว้คุณความดีสร้างก่อตายแล้วขึ้นฟ้าไปเน่าอย่างทิพย์เมาอันไผทำสวานันกำจองบัดยำตายไปอบายตุกนาลูกทุกทรมานล้นสาธุชนทั้งชายหญิงชายคู่สุทานศีลทานก็ไว้ผลสิได้ดอกเมียนอน สร้างความดีบ่เดือดร้อนโลกกระทำสรรเสริญขอเชิญชวนทำดีจังสินี้นั้นคนยอม อย่าทำมองทำชั่วสิเสียตัวนั้นไหลค่าอลังกายกาย ค่าบ่ได้ดอกมีไว้สัวดี สาดเกินเอื้นจังสีเช่นฝูงหมูว่าควายทางไฟสารหมูกุลชลนสางพ่อแม่โอ้ยามมาสังขันมางหนังขาทั้งกระดูกก็ยังมีขาบางใครได้กุสู่นิ้ว บัดคนตายก็แม่นแล้วล่างก็เจียวเผาไปเลยบ่มีอันใดสิขาดเพียงสายซื้อคือคำก่อนพุนสอนไว้กวีไทยประพันธ์ภาคขอฝากโยมพี่น้องวิจารณ์ไว้ใครควร ว่าพึกศพพระกาสอนมีกุญชรอันกดกงโททนแสดงของสำคัญไว้ในกายนี้นรธาตุจะวางไว้มาหลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วเททั่วดีประดับไว้ในโลกาหวังประชาทั้งคายบัดย้ำตายสลายชีพดีสวยอยู่ยังฝั่งแหลนแก่นสาร ฝากคุณโยมทุกทุกท่านในเอื้อนอ่านที่เศร้าก่อนของจบตอนเศร้า พักประเดี๋ยวนอนข้าวหน่อยถอยคำก่อนแต่เพียงมีเอวังที่ปฐมเรื่องหิมพานนั้นตอนเฮืองนั้นตอนน้ำ จังคอยฟังเอาเริ่มนะสหัสธาอึง โอ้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  โอ้โอ้